ตรวจเลือดนะคะ HCG ขึ้น แต่สุดท้ายแล้วไม่เจอถุงตั้งครรภ์ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็น chemical pregnancy เรามาทำความรู้จักนะคะของคำว่า chemical pregnancy มันคืออะไรนะคะ chemical pregnancy นะคะคือภาวะที่ตัวอ่อนไม่ฝังตัว ซึ่งจริงๆแล้วจะพูดว่าไม่ฝังตัวเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีการฝังตัวที่โพรงมดลูกจริงค่ะ มีการสร้างรกและรกมีการผลิต HCG จริง แต่นะคะ HCG ที่ขึ้นนั้นมันไม่สอดคล้องกับอายุครรภ์ของตัวอ่อนที่ควรจะเป็น Chemical pregnancy นะคะจะแตกต่างจากคำว่าท้องลม มาดูที่คำว่าท้องลม คำว่าท้องลมหมายความว่าคุณแม่เทสเจอ 2 ขีดในปัสสาวะ ไปตรวจเลือดตรวจ HCG HCG ขึ้น คุณหมอบอกว่าตั้งครรภ์แต่พอสุดท้ายคุณหมอนัดอัลตราซาวด์นะคะประมาณ 6 วีค 5 วีคเนี่ยเจอถุงตั้งครรภ์แต่ไม่เจอตัวอ่อนอยู่ในถุงตั้งครรภ์นั้น อันนั้นวินิจฉัยคือท้องลม สุดท้ายการท้องลมก็คือการแท้งนั่นเอง เพราะว่าไม่มีตัวอ่อนอยู่ในถุงตั้งครรภ์มีแค่ถุงตั้งครรภ์ซึ่งการที่ไม่มีตัวอ่อนหมายความว่าเดิมเคยมีค่ะ เคยมีตัวอ่อนแต่ตัวอ่อนมันเล็กมากค่ะ มันพัฒนาได้แป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดพัฒนาไป ส่วนรกยังคงพัฒนาต่อและยังคงผลิต HCG ถุงตั้งครรภ์ยังคงพัฒนาต่อเราเลยเห็นถุงตั้งครรภ์แล้วก็ไม่เจอตัวอ่อน สุดท้ายก็จะต้องปล่อยให้เกิดการแท้งในไตรมาสแรก